6 เดือนนะครับ ยังไม่ได้
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็พอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับ หลายท่าน ได้ถามได้คอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่า พอดีตู้ปลาที่บ้านน้ำไม่ใสนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่แล้ววัน2วันก็ไม่ใสนะครับขุ่นเหมือนเดิม หรือเหลืองนะครับ หรือเป็นเขียวนะครับ ก็คือไม่ใสนั่นแหละ ถามคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมจะบอกจากประสบการณ์นะครับ จาก สิ่งที่ตัวเองได้ เรียนรู้มานะครับ ได้เจอกับตัวเองมานะครับ กว่าน้ำผมจะใสอย่างนี้ได้ 5-6 เดือนนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะฮะ ผมก็ เคย ลองผิดลองถูกมาก่อนนะครับ แต่เราหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ ก็วันนี้นะครับ ตู้ปลาของผมนะครับ จบแล้วนะครับ ระบบกรองอะไรก็แล้วแต่คือจบเลย 4-5 เดือนไม่ต้องถ่ายน้ำเลยนะครับ ใสปิ๊งตลอดเวลาแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตู้นี้นะ ผมจะเลี้ยงปลาทองนะครับ ปลาทองเนี่ย จะค่อนข้างตู้สกปรกง่ายมากนะครับ เพราะว่าตัวมันจะมีเมือกนะครับ ขี้มันเยอะ ขี้บ่อยมากนะครับ กินอาหารปุ๊บขี้ปั๊บ ทำให้น้ำเราเนี่ย ขุ่นนะครับ ถ้าเป็นระบบกรองที่ไม่ดีน้ำเสียแน่นอนนะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงปลากินเนื้อนะครับ ปลาแม่น้ำอะไรเงี้ย ปลาโหดนะครับ เพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ ก็ตู้นี้นะครับ ขนาด 48 20 20 นะครับ ผมตอนนี้เลี้ยงอยู่ตัวเดียวนะครับ รอปลามาลงเพิ่มอยู่ ก็เป็น Redtail นะครับ ซื้อมาตัวประมาณเนี้ย 2 นิ้ว แต่ตอนนี้นะเพื่อนๆดูนะ ให้ดูปลาก่อน คือใหญ่มากนะเพื่อนดูนิ้วผมนะ นี่นิ้วนะ หยิบออกมาในตัวเท่าแขนเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ มาดูนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าระบบกรองเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนิดนึง ก่อนที่ จะรู้ว่า ทำไมน้ำใสนะครับ ทำไมไม่ต้องไปดูแลมันเยอะนะฮะ ระบบกรองที่ผมใช้เนี่ยก็คือทั่วไปเลย กรองชีวภาพนะครับ กรองชีวภาพคือการจำลองนะครับ ให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุดนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเป็นน้ำดีนะครับ ลงมานี่นะครับ แล้วก็หมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนในตู้ หมุนไปหมุนไปเข้าท่อนี้นะครับ ดูดขึ้นไป นะครับ แล้วก็เจาะรู ตรงนี้ไว้ดูดผิวน้ำนิดหน่อย นะเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้นะ ดูดพวกเศษอะไรผิวน้ำได้นะครับแล้วก็กันไฟดับด้วยนะกัน ระบบกรองที่ดีนะครับต้องครบนะครับมีระบบที่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ มีจุลินทรีย์มากพอนะครับทำให้กรองเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับตู้ของผมจะเป็นกรองล่างนะครับตรงนี้ ชั้นที่1ก็คือใยกรองนะครับใยละเอียดนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นใยหยาบนะครับ แบบว่าซักได้เลยเนี่ย หยาบๆผ่านลงมานะครับตรงนี้ผมจะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเพื่อ รองให้น้ำเนี่ยมันไปได้ทั่วนะครับ เห็นไหมผมจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดเจาะรูอย่างนี้นะเพื่อนๆเพื่อ มันจะลงจุดเดียวใช่ไหม มันจะได้กระจายไปทั่วนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็ใช้ พลาสติกนะครับมารองเพื่อให้เป็น ชั้นให้มันลอยอยู่นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เซรามิก ring นะครับแล้วก็หินพมิดนะครับเพื่อไว้ดัก สิ่งสกปรกต่างๆแล้วก็สร้าง จุลินทรีย์ ให้มันอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้จะเป็นหลอด UV นะครับ หลอด UV หลอด UV นี้ทำหน้าที่ทำให้น้ำใสนะครับ มีส่วนทำให้น้ำใส ก็ใส่มันเสริมเข้าไปก็ปั๊มดูดขึ้นไป ดูดขึ้นไป ลงนี่ เพื่อนๆลงนี้เลย ตู้ผมก็ไม่ต้องมีออกซิเจนเพิ่มนะครับเพราะว่าตรงนี้มันทำหน้าที่เป็นออกซิเจนให้แล้วนะครับ โอเค ก็เพื่อนๆนะที่ มีระบบกรองที่ครบแบบนี้นะครับสมมุตินะเพื่อนๆมีระบบกรองครบแล้วแต่ยังไม่ใสก็แสดงว่า ระบบกรองของเพื่อนๆยังไม่เซตตัวนะครับยังไม่สมบูรณ์ก็คือยังไม่มีจุลินทรีย์ที่มากพอนะครับถ้าเรา เซตตู้ใหม่ต้องใช้เวลาประมาณ30วันนะครับน้ำ ระบบกรองเราถึงจะ เซตตัวนะครับจะสมบูรณ์น้ำจะใสก็อยู่ประมาณ30วันนั่นเอง บางคนนะเปลี่ยนน้ำไปปุ๊บ2วัน เฮ้ยเห็นว่ามันขุ่นก็เปลี่ยนอีกนะครับ ระบบกรองยังไม่ทัน จุลินทรีย์ยังไม่ทันจะสร้างตัวขึ้นมาเลยนะครับเราก็เปลี่ยนน้ำไปอีก มันก็ใสจริงเนาะใสแค่วัน2วันแล้วมันก็ขุ่นอีก วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่จบไม่สิ้นนะครับยังไงก็ไม่ใสสักที นะครับก็ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนน้ำสมมุติว่า เรารีเซ็ตระบบเลยเปลี่ยนน้ำ 100% ทั้งตู้เลยนะครับ สิ่งที่จะทำให้กองเราเนี่ย สร้างจุลินทรีย์ได้ไวที่สุดนะครับ ย่นเวลาจาก 30 วันที่ตัวกรองมันจะเซตตัวเนี่ยตามหลักแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ Thunderback นะครับ ก็คือแบคทีเรียแห้งนะฮะเพื่อนๆ อย่างตู้ผม 48 นะครับ เขาบอกว่าให้ใส่ 3 ช้อนนะ ผมก็ใส่ไป 3-4 ช้อนเลย ประมาณ 2 วันเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่เรา เซตระบบตู้ทำระบบกรองประมาณนะครับ 2 วัน 3 วันเนี่ยใส่แล้วปิ๊งเลยนะครับ แต่ย้ำว่าระบบกรองเพื่อนๆต้องครบด้วยนะครับ เดี๋ยวตู้นี้นะครับ ผมจะมารีวิวเรื่อยๆแล้วกัน ผมจะซื้อ ปลามาลงอีกนะครับ น่าจะเป็นพวกชุดปลากินเนื้อปลาโหดทั้งหมดเลยนะ นี่เห็นไหมน่ารักจะตายซื้อมาตัวเท่า นิ้วชี้นิ้วกลาง2นิ้วเนี่ย จนตอนนี้ตัวมันโคตรใหญ่เลยนะเพื่อนๆ โตไวมากนะ ให้มันกินเนื้อไก่นะครับ ให้มันกินเนื้อไก่ แล้วนี่ก็เป็น หินอะไรไม่รู้นะ หยิบจากหน้าบ้านมานะครับ อันนี้ต้นไม้ ซื้อที่จตุจักรมาไปเดินเล่นนะครับ ไปเจอไม้น้ำนะครับ เนี่ยจะมีเอ็นติดอยู่เพื่อนๆดู เนี่ยจะมีเอ็นติดอยู่ตรงนี้ ไม้ตายห่าไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเลี้ยงปลาทองมันกินหมดเลย ปลามันกัดกินหมด นะเพื่อนก็ใสอยู่นะ ก็คือใสเลยแหละครับ ใช้เวลา6เดือน5เดือนเนี่ยมันยังไม่ถ่ายน้ำเลย เห็นไหม แค่เติมน้ำอย่างเดียวเวลา กองมันจะยุบตรงนี้ ผมเติมก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมเห็นจะมีเส้นน้ำเก่าอยู่ เดี๋ยวมันจะยุบยุบยุบทุกวันแหละระเหยมั่งอะไรมั่งกระเด็นออกมั่งนะครับเพื่อนๆนี่เลยไก่สดครับหั่นมาละ มาลูกมา หย่อนให้มันกิน บุ้มเป็นไงเพื่อนๆเป็นไงครับ เลี้ยงปลากินเนื้อมันอย่างนี้แหละ บุ๊บ แค่นี้เองให้วันละมื้อพอนะครับ พอกองมันเซ็ตตัว 100% เนี่ย สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยยังไงมันจะใสของมันตลอดเวลานะครับเพื่อนๆมาลูกมา หย่อนให้มันกิน บุ้มเป็นไงเพื่อนๆเป็นไงครับ เลี้ยงปลากินเนื้อมันอย่างนี้แหละ บุ๊บ ไอตัวนี้นะฮะแค่นี้เองให้วันละมื้อพอนะครับ พอกองมันเซ็ตตัว 100% เนี่ย สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยยังไงมันจะใสของมันตลอดเวลานะครับเพื่อนๆมาใหม่นะครับหรือถ่ายน้ำ 100% และยังไม่เคย ทำ นะครับระบบกรองชีวภาพเนี่ย ให้ลองทำดูนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะบอกว่า หมดปัญหานะครับหมดปัญหา มานั่งดูแลมานั่งถ่ายน้ำมันเลยนะฮะอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ย อาทิตย์หนึ่ง ก็มาลดน้ำมานี่ ประมาณนี้นิดเดียว รดน้ำเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำเลยลืมนะครับ ปล่อยมันนานแล้วเนี่ย พื้นตู้ก็ใสเห็นไหม เพราะว่าไอ้ท่อนั้นน่ะจะดูดเศษพื้นตู้ทั้งหมดตรงนี้น้ำมันดันมาปื๊ดมันก็จะไปดูดพื้นตู้ขึ้นตรงนู้นส่วนรูนั้นน่ะผมจะอธิบายเพิ่มผมเจาะรูไว้เพื่ออะไรนะเพื่อนๆผมเจาะรูไว้เพื่อ เวลาไฟดับเนี่ยปั๊มมันไม่ดูดทำงานใช่ไหม น้ำมัน ต่ำกว่ารูนี้เมื่อไหร่นะครับ ระบบกรองผมเนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานนะครับจะไม่ดูดน้ำทิ้งล้นพื้นบ้านนะเพื่อนๆ นะมีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อนๆคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ